เซียนเหนือเซียน เมื่อฤดูฝนมา โอ้โห มาดอย่างเท่เลย โอ้
มัวแต่เท่อยู่ได้ฝนจะตกแล้ว ไปซ่อมบ้าน
โหมา ไม่ต้องกลัว อัวมีเซียนช่วย
ของปัง
ของเรา มีรอยรั่วซึมต้องรีบแก้ก่อนฝนเข้า เวเบอร์ของเขาดีทำทีเดียวหายดีเลิกซึมเศร้า รั่วตรงนี้ลองสิผลิตภัณฑ์ดีใช้แล้วงานก็เบา ระเบียงหลังคาผนังดาดฟ้าแก้หายขาดด้วยเวเบอร์ของเรา
ไม่รั่วแล้ว เย้
ปัญหารั่วซึมช่วงหน้าฝน อย่าชะล่าใจ ต้องซ่อมให้ไวด้วย ผลิตภัณฑ์กันซึมชั้นเซียน เวเบอร์
เวเบอร์หนึ่งในกลุ่มธุรกิจของบริษัทแซงโกแบง